เฮงเฮงเฮงรู้รู้รู้สุขภาพแข็งแรงที่หัวจะรีบขอถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะมึงกลับไปขอให้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลูกสาวกับแม่ออกข้างนอกไปกราบพระค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดอะไรยังไม่ทราบเลยนะคะ ลงแท็กซี่มาแล้วเห็นวิหารที่เก่าสวยมากเลยค่ะวัดนี้เดี๋ยวจะลงไปดูป้ายค่ะ แต่ด้านหลังนี้ก็คือหลวงพ่อหยกขาวค่ะเพื่อนๆ ได้มากราบนมัสการขอพรท่านค่ะ นี่คือหลวงพ่อ หลวงพ่อหยกขาวค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นพระนอน สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆตกลงวัดนี้คือวัดขุนจันทร์ค่ะ สวยมากเลยค่ะแม่เวนกับลูกได้นั่งแท็กซี่แล้วมาลงตรงนี้ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นวัดขุนจันทร์ เห็นมันสวยดีค่ะ ก็เลยแวะเข้าไปกราบพระพุทธรูปข้างใน ก็ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ โอ้โห วิหารสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วัดขุนจันทร์เป็นทางผ่าน แต่ก็ถ่ายมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรอบวิหารค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีพญานาค คอยปกป้องคุ้มครองรักษา แล้วก็มีทั้งพญาสิงห์ โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายไม่ชมค่ะ พญานาคสามเศียรอยู่หน้าประตูวิหารค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ
ถ้ามีสิ่งใดที่ไม่ดีไม่งามก็ขอให้มีพระใหญ่พระราหูมาช่วยปกปักรักษาลูกต่อจากนี้ไปขอให้ลูกครอบครัวของลูกและตัวของลูกจงเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงไปช่วยเหลือคนลูกมาแค่นี้ผมสุดท้าย
มีคุณตาท่านหนึ่งท่านอาจจะประจำอยู่ที่นั่นก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังช่วยเหลือคนและขอพรให้เขาให้รวยๆเฮงๆค่ะ อยู่ใต้พระราหู จากนั้นแม่เป็นกับลูกก็ได้ทำเช่นกันกับเขาอะค่ะ
ไปให้เหรียญไม่ได้ไงลูก นี่หันอย่างงี้ลูก ถือไว้ ถือไว้ ถือถือไว้ มือมือลูกมือ ถือไว้ก่อนนะที่ผมเหรียญเหรียญทองอะไรมันน้อยนิด ขอร่างขออยู่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ลูกคนที่มันขอเงินขอทองขอเหลืองใหญ่ก็เราหูผู้ชายผู้ชายเงินทำทองนี้แล้วก็ขอเงินมีทองไหลมาเทมาตลอดต่อไปนี้ขอพระราหูจงมาช่วยลูกคนนี้ เฮงเฮงเฮงรู้รู้รู้สุขภาพก็ได้ซื้อหวยจะได้ขอถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะหมู กลับไปขอให้เฮงเลยอย่างนี้ใช่ไหมลูก นั่นแหละครับ มันจะได้ไม่หล่นหายไง อย่างนี้จะไม่หล่นหายจะได้อยู่กับคุณ แล้วได้แบงค์มาก็หันหัวขึ้นอย่าหันหัวลงอยู่ที่หัวขึ้นหรือหัวลงอ่ะนะครับขอให้โชคดีครับ
สาธ
กลับไปแล้วจะได้รวุย ที่อื่นไม่